ตั้งอกตั้งใจ ฝึกตน หัดนอนตื่นดึกลุกเช้า ผู้ปฏิบัติธรรมมันต้องเป็นอย่างนั้น จะไปทำตนเหมือนอย่างคนที่ หนักไปในกามคุณ นั่นไม่ถูกต้องเลย ตอนหัวรุ่งอากาศเป็นอุตุธาตุ อากาศไม่หนาวนักไม่ร้อนนักพอดีพอดี ตื่นขึ้นมา ล้างหน้าล้างตาทำกิจ ธุระอะไรไปมามันก็หายง่วง กายก็เบิกบานใจก็เบิกบาน นี่เรียกว่าเป็นผู้ตื่นอยู่ ไม่หลับไม่ไหล ตื่นต่อมัจจุราชคือความตาย คนเราหนีตายไม่พ้น บัดนี้การตายนี่ทุกคนก็รู้ดีแหละ ว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทีนี้ปัญหามีอยู่ว่า ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน จะไปเกิดที่สุขหรือที่ทุกข์ เพราะมันมีทางไปสองทาง ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงสั่งสอน พุทธบริษัท ให้ตื่นตัวอยู่เสมอ ใครๆก็อยากจะมีความสุข อยู่ในโลกนี้ก็ต้องการมีความสุข เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ต้องการให้เป็นสุขสบาย ไม่มีใครต้องการทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความสุขความทุกข์มันเกิดจากอะไร เราต้องพิจารณาดูให้เห็น มันก็เกิดจากการกระทำนี่ จะให้มันเกิดขึ้นเองลอยๆนะไม่ได้เลย ความสุขความทุกข์นะ มันเกิดจากการกระทำความดีหรือความชั่วแต่ในอดีตชาติหนหลังนู่น ด้วย มันเกิดจากการกระทำดีหรือทำชั่วในปัจจุบันนี้ด้วย อย่างเช่น ความทุกข์กายอย่างนี้นะ บุคคลได้ร่างกายมาไม่สมบูรณ์ บกพร่องอะไรต่ออะไร มีโรคภัยอันร้ายแรงเบียดเบียน รักษาอย่างไรก็ไม่หาย อย่างนี้ นั่นมันก็เกิดจากการกระทำในอดีตนู่น ตนไปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นทรมานสัตว์อื่น ให้เจ็บให้ปวดให้ทนทุกข์ทรมานอด อาหารต่างๆ กรรมนั่นมันก็ตามมาสนองเอา ทางร่างกายนี่นะ ทางจิตใจเป็นทุกข์ใจก็เพราะเหตุว่า ไม่ได้สั่งสมบุญกุศล คุณความดีใส่ตนมามากมาย ทำความดีก็เพียงเล็กๆน้อยๆ แล้วความชั่วมันมีมากกว่าความดี พอเกิดมา ในโลกนี้ จิตใจก็ไม่ดี มีแต่กรรมตะเวนมารบกวน ใจก็วุ่นวายเดือดร้อนหนาแน่นไปด้วยความโลภโกรธหลง นี่แหละคนเราจะทุกข์กายหรือทุกข์ใจนะ มันเกิดจากการกระทำอย่างนี้ แม้จะสุขกายหรือสุขใจมันก็เช่นเดียวกันนั่นแหละตรงกันข้ามนะ ก็ทำดีนั่นแหละ เมื่อทำดีด้วยกายกายไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ไม่ทรมานใคร อย่างนี้นะ มีแต่ ทำความดีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่ผู้อื่น ให้เป็นสุขสบายไป รู้จักเคารพนบน้อมต่อบุคคลที่ควรเคารพ รู้จักกราบไหว้บุคคลที่ควรกราบควรไหว้ บุคคลผู้มีอุปการะคุณแก่ตน หนึ่งไอ้ที่ควรกราบควรไหว้ และบุคคลผู้มีคุณวุฒิสูงกว่าตน ถึงท่านจะไม่มีอุปการะคุณแก่ตน ตนก็ต้องแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อ เพราะบุญของตนน้อยกว่าเพื่อน เพื่อนบุญมากกว่าเรา บุคคลผู้รู้จัก ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนทางกาย ดังกล่าวมานี่ บุญกุศลนั้นมันก็ส่งให้มาเกิดในตระกูลสูง ถ้ามาเกิดในโลกนี้อีก มีร่างกายสวยสดงดงาม สมบูรณ์พูนสุข ก็อย่างนี้นี่ พูดถึงการกระทำนี่นะ มันเป็นเช่นนี้เนี่ย ให้พากันคิดกันตรองดูให้ดี ทีนี้เมื่อทำความดี ด้วยกายเข้าไปแล้วก็หมายความว่า จิตใจนั่นเองแหละมันเป็นธรรม มันจึงใช้กายใช้วาจาทำพูด ไปในทางที่มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น นี่เวลาผลมันอำนวยให้ เช่นอย่างเกิดมาในชาตินี้ เมื่อร่างกายสมบูรณ์อย่างนั้นจิตใจก็ดีนี่ เป็นคนใจดี มีเมตตาอารี มีใจคอกว้างขวางเผื่อแผ่ เมื่อบุญกุศลน้องอำนวยผลให้ร่ำรวย แล้วก็ไม่หวงแหน ไว้บริโภคเฉพาะตัว แต่ยังคิดเผื่อแผ่แก่คนอื่น อย่างที่เราเห็นกันมา นั่น ท่านผู้ที่ สร้างบุญกุศลมามาก เป็นผู้ได้มีภาวนาทางจิตใจ พิจารณาเห็นร่างกายสังขารอันนี้ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแล้วเกิดสังเวชเกิดเบื่อหน่าย มาแต่ชาติก่อนโน้น แต่ก็ยังไม่สามารถ ที่จะละกิเลสให้ขาดจากสันดานได้เพราะอินทรีย์ยังอ่อน มันก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตามมา เกิดมาชาตินี้ กุศลธรรมที่ได้สั่งสมอบรมมาโน่นก็มากระตุ้นเตือนใจ ให้นึกถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนแห่งชีวิต มองเห็นชีวิตนี่ไม่มีแก่นสารอะไร แล้วก็มองเห็นแจ้งในเรื่องบุญเรื่องบาปว่ามีจริง ผู้เช่นนั้นแหละ จะเป็นผู้ที่ถอนตนออกจากการครองเรือน เพราะว่าเบื่อหน่ายในการครองเรือนมีแต่เวรมีแต่ภัยมีแต่ความทุกข์ ความยุ่งยากสารพัด ผู้ใดคิดได้อย่างนั้นแสดงว่าแต่ชาติก่อนนั้นก็เคยภาวนามา เคยเจริญอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นอารมณ์มา มันถึงได้มากระตุ้นเตือนจิตใจในปัจจุบันนี้ให้ระลึกได้ ให้รู้ได้ นี่เหตุปัจจัยแห่งชีวิต คนเรานะจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มันขึ้นอยู่แก่การกระทำ เมื่อบุคคล ทำความดีในขั้นต้นมันสมบูรณ์ แบบมาแล้วเนี่ยมันก็ มองเห็นว่ายังไม่สมบูรณ์พอ ก็ต้องการอยากทำความดีให้สูงขึ้นไปกว่านั้นอีก อันผู้มีอุปนิสัยวาสนามันหากเป็นอย่างนั้นนี่ รัก เช่นผู้ครองเรือน รักษาศีลห้า ให้บริสุทธิ์ ได้แล้วอย่างนี้ก็ยังไม่จุใจ ยินดีที่จะรักษาศีลอุโบสถ ในวัน8 ค่ำ 15 ค่ำ อีกด้วย มันก็ค่อยเลื่อนขั้นขึ้นไปอย่างนั้น จิตใจที่มันมีบุญกุศลหนุนส่ง ไอ้ผู้ที่ อินทรีย์แก่กล้าไปกว่านั้น ก็อย่างว่านั่นแหละ เห็นทุกข์เห็นภัยในการครองเรือน ก็จึงได้ถอนตัวออกบวช นุ่งขาวห่มขาวบ้าง นุ่งเหลืองห่มเหลืองบ้าง ตามเพศตามภูมิ แต่บางคนน่ะ ก่อนมาบวชก็เห็นโทษเห็นภัยในการครองเรือนจริง เมื่อบวชเข้ามาแล้ว ไม่ตั้งอกตั้งใจทำความเพียร ฝึกใจให้สงบไม่ได้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ถูกกิเลสมันครอบงำเอา หวนระลึกถึงการครองเรือนว่านั่นว่าเป็นสุขสบาย เห็นการประพฤติพรหมจรรย์นี่เป็นทุกข์ เดือดร้อน ก็จึงได้ถอนตัวออกจากเพศพรหมจรรย์ กลับไปครองเรือนตามเดิม ในอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองแต่ละคนนั่น ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของแต่ละบุคคลนะ มันเป็นอย่างนี้ชี้ให้เห็นนะ ว่าชีวิตของคนเรานะมันจะเจริญขึ้นหรือมันเสื่อมลง มันอาศัยเหตุปัจจัยในหนหลัง มาสมทบเหตุปัจจัยในปัจจุบัน มันเป็นอย่างนั้น เช่นอย่างว่า คนผู้ที่มีบุญได้ฝึกฝนอบรมตนมา เคยคบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิตมาแต่ก่อนอย่างนี้ พอเกิดมาชาตินี้ ไปเห็นนักปราชญ์บัณฑิตเขาแล้วนึกเลื่อมใสศรัทธา ยินดีเข้าใกล้เข้าชิด ปรึกษาไต่ถาม ข้อข้องใจต่างๆ ไม่สนใจที่จะไปคบหาสมาคมกับคนพาล คนที่บำเพ็ญตนเป็นนักเลงสี่ประเภท นั่นน่ะ นักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงเล่นการพนัน นักเลงคบคนชั่วเป็นมิตร ผู้มีบุญไม่สนใจจะไปคบกับคนเหล่านั้น สนใจคบค้าสมาคมแต่คนดี คนที่เว้นจาก ความเป็นนักเลงสี่จำพวกนั้น นักปราชญ์ท่านก็จูงไปในทางดี แนะหนทางแห่งการดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง แม้ว่าผู้นั้นจะออกบวชไม่ได้ อยู่ครองเรือนมากับครองเรือน ประกอบไปด้วยศีลด้วยธรรม เป็นผู้มีศีลธรรมเป็นเครื่อง ดำเนินเป็นเครื่อง เลี้ยงชีพ เรียกว่าเลี้ยงชีพโดยศีลโดยธรรม คนผู้ที่ ได้รู้จักหนทาง พ้นทุกข์ได้แล้วนะ แล้วหนทางไปสู่ทุกข์ก็รู้ อย่างนี้ มันก็เว้นทางที่จะไปสู่ทุกข์นั่น พยายามดำเนินตามทางที่จะไปสู่ความสุขความเจริญ นี่เหตุปัจจัย ชีวิตของคนเรานี่นะ มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผู้ใด มีโอกาสได้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิต ชื่นชมยินดีกับความดีของท่านแล้ว นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของผู้นั้น เพราะ บุคคลผู้ที่บำเพ็ญเป็นสาวกบารมีเนี่ย ไอ้จะไปคิดค้น เรื่องสัจธรรมให้รู้แจ้งโดยตนเองเนี่ยไม่ได้ มันต้องอาศัยผู้อื่น ต้องอาศัยการคบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิตดังกล่าวมานั้น ได้รับคำแนะนำจากนักปราชญ์ทั้งหลาย จึงได้รู้จักหนทางออกจากทุกข์ได้ ส่วนที่ท่านผู้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า นั่น อันนั้น ศึกษากับผู้อื่นบ้าง คิดค้นคว้าเอาด้วยตนเองบ้าง ในตอนที่ บารมียังไม่แก่กล้ายังไม่เต็มบริบูรณ์ คันเมื่อบุญบารมีเต็มบริบูรณ์แล้วนี่ พระองค์ไม่ได้ไปศึกษากับใคร คิดค้นหาทางตรัสรู้โดยลำพังพระองค์เอง พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทุกพระองค์ย่อมบำเพ็ญมาอย่างนี้ เหตุนั้นจึงได้ทรงพระคุณนามว่า สัมมาสัมพุทโธ แปลว่าพระผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ไม่มีใครเป็นครูอาจารย์แนะนำสั่งสอน ดังนั้นเมื่อเราไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ต้องรู้ตัว เมื่อเราช่วยตัวเองไม่ได้มันก็ต้อง นอบน้อมหาท่านผู้รู้ผู้ฉลาด นั่น ท่านจะได้แนะนำในทางที่ถูกต้องให้ และจะได้แนะนำให้เว้นจากทางผิด อันนี้มันเป็นไปอย่างนี้ชีวิตของมนุษย์เรานะ มันเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ให้เข้าใจ อันบุคคล บางคนก็ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าอะไร แล้วแต่ไม่ได้แสวงหาคบค้าสมาคมนักปราชญ์บัณฑิต ตนคิดได้อย่างไรก็ทำไปอย่างนั้น ตนคิดเห็นผิดก็ทำไปตามที่มันเห็นผิดนั่น ถ้าเห็นถูกก็ทำไปตามที่เห็นถูก ถูกไปบ้างผิดไปบ้างบางทีก็ผิดมากกว่าถูก ไอ้เช่นนั้นชีวิตของผู้นั้นจะไม่เจริญรุ่งเรืองไปได้ เพราะเอาแต่ความเห็นของตนเอง ความเห็นของตัวเองมันเจืออยู่ด้วยกิเลสมันนี่ ดังนั้นจะให้มันถูกล้วนๆไปไม่ได้เลย เมื่อเราได้อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้า อาศัยนักปราชญ์ผู้ ทรงไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านำมาแนะนำสั่งสอน ชี้หนทางอันถูกต้องให้ ชี้ทางผิด ให้ เมื่อรู้ทั้งทางผิดทางถูกแล้วมันก็เลือกเดินเอาวะนี่ ทางไหนถูกก็เดินทางนั้น ทางไหนผิดก็เว้น มันเป็นอย่างนี้ ชีวิตของคนเรามันจะเจริญรุ่งเรืองจะมีความสุขความเจริญ จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมบัติสามประการ คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็สมบูรณ์ด้วยกายสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติ โภคะสมบัติปัญญาสมบัติ นี่ บุคคลผู้ฝึกตนด้วยดีคบหาสมาคมนักปราชญ์บัณฑิต ละความชั่วทำความดีมาโดยลำดับชาติ บุญกุศลความดีก็ส่งชีวิตของผู้นั้นให้สูงขึ้นไปโดยลำดับ ท่านจึงเรียกว่ามนุษย์สมบัติ ทีนี้เมื่อเป็นมนุษย์ก็ทำความดี มีศีลมีธรรม สั่งสมบุญกุศลใส่ตนให้เต็มความสามารถ บุคคลผู้ไม่ทำชั่วทำแต่ความดีอย่างนี้แต่ว่าบุญกุศลบารมียังไม่เต็ม ตายแล้วก็ไปเกิดสวรรค์นั่นจะไปไหนแบบนี้นั่น ก็สมบูรณ์ด้วยทิพสมบัตินานาประการ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ตนทำแต่เป็นมนุษย์ มันไปอำนวยผลให้ในสวรรค์ ไม่ต้องทำมาค้าขาย ให้ลำบากเหมือนอย่างเกิดอยู่ในมนุษย์โลกนี้ อาศัยผลบุญที่ตนทำในโลกนี้มันไปอำนวยให้ แต่บุญมันต้องมากพอสมควร มันจึงจะนิรมิตอะไรต่ออะไรให้ ได้ตามประสงค์ ถ้าบุญไม่มากพอก็ไปสวรรค์ไม่ได้ ก็ต้องวนเวียนเกิดอยู่ในมนุษย์โลกอันนี้แหละ บุคคลผู้ที่มีบุญกุศลน่ะ ไม่ได้ไปสู่นรกอบายภูมิ ถ้าผู้ที่มีบุญมากกว่านั้นก็ไปสวรรค์ ผู้เจริญฌานสมาบัติ ตายแล้วก็ไปสู่พรหมโลก มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ทางเดินแห่งชีวิตของมนุษย์เรา ท่านผู้ละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้ว ท่านก็ดับขันเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่มีสุขอื่นยิ่งไปกว่าเลย เรียกว่าเป็นยอดแห่งความสุขทั้งหลาย ไม่ได้แสวงหาความสุขอื่นอีกแล้ว บุคคลผู้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน ย่อมได้เสวยความสุขอยู่อย่างนั้นตลอดอนันตกาล ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์จึงสร้างบารมีเพื่อ ให้ได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน แล้วก็ทั้งชักชวนหรือชักจูงผู้อื่น ให้สร้างบารมีตาม เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างว่า ถ้าบุคคลผู้ ยังไม่เลื่อมใสต่อพระนิพพานแล้วไปยินดีแต่ในความสุขในมนุษย์ สมบัติสวรรค์สมบัติเท่านี้ พอใจอยู่เท่านี้ มันก็ต้องเที่ยวตายเที่ยวเกิด อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยไป เพราะว่า แม้จะเกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติ เกิดเป็นผู้เป็นคนมาแล้วสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ปัญญาสมบัติอะไรก็ช่าง แต่รูปกายอันนี้มันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เมื่อ บุญกุศลตกแต่งให้มีรูปร่างสวยสดงดงามแล้วก็หวงบัดนี้ หวง ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บอยากตายง่าย เวลารู้ว่าความแก่ความเจ็บ บีบคั้นเข้ามาก็เป็นทุกข์แล้ว เดือดร้อนแล้ว ห่วงสมบัติเข้าของเงินทองอะไรสารพัด อัน โดยเหตุผลดังกล่าวมานี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าชาติความเกิดมันเป็นทุกข์ ขึ้นชื่อว่า เกิดบ่อยๆนี่เป็นทุกข์หลาย แม้จะเกิดอยู่ในภพใดภูมิใดก็ช่าง มันก็มีทุกข์อยู่นั่นแหละต่างแต่มากและน้อยกว่ากันเท่านั้นเอง เช่นเทวดาอย่างนี้ เวลา บุญกุศลอำนวยผลให้ มีวิมานเป็นที่อยู่สบายพร้อมด้วยสมบัติ อย่างอื่นๆอันเป็นที่น่ารื่นเริงบันเทิงใจ ทีนี้อยู่ไปอยู่ไป เมื่อบุญกุศลมันใกล้จะหมดลง เอาดอกไม้ที่ประดับประดาอยู่บนปราสาทนั้น สวยสดงดงามนั่นก็ปรากฏเหี่ยวเฉาเข้าไป ผ้านุ่งผ้าห่มอะไรก็เศร้าหมองไป มองดูร่างกายอันนี้ก็ไม่สดชื่นรื่นเริงเหมือนแต่ก่อนอย่างนี้ เทวดาเมื่อมองเห็น นิมิตดังกล่าวนั้นแล้ว ก็เศร้าใจ เพราะอะไรถิ่นที่อยู่ ไม่อยากพลากจากไป เคยได้สุขสบาย ในสถานที่นั่นมาแล้ว นี่แหละมันก็มีทุกข์เหมือนกันเทวดานะ ต่างแต่ว่าทุกข์ไม่มากเหมือนอย่างมนุษย์ โลกนี้เท่านั้นแหละ พวกพรหมก็เหมือนกัน พรหมมีสุขมากกว่าเทวดา แล้วก็มีทุกข์น้อยกว่าเทวดา ไปตามลำดับอย่างนั้นแหละ ถึงจะมีสุขมากเท่าไหร่ มันก็สุขไปในช่วงระยะหนึ่งมันมีขอบเขต หมดเหตุหมดปัจจัยอันอำนวยความสุขให้นั้นแล้ว มันก็เคลื่อนที่ไปหาที่เกิดใหม่อีก แม้จะเป็นพรหมก็ตาม ต้องหมุนไปหาที่เกิดบางทีก็มาเกิดเป็นคนอีก บางทีไม่แน่ก็ไปเกิดเป็นสัตว์ก็ได้มัน วัฏฏะสงสารอันนี้นะ ไม่แน่นอนเลย พระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ดี ท่านเจริญภาวนาวิปัสสนา เพ่งพิจารณาดูเหตุปัจจัยแห่งชีวิตนี่นะ เห็นทะลุปุโป่งไปเลย อย่างนั้นแล้วท่านจึงได้ เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ทุกขาชาติปุนัปปุนังพระองค์เจ้าจึงเปล่งอุทานอย่างนี้ออกมา การเกิดบ่อยๆนี่เป็นทุกข์หลาย นั่นนะ พุทธบริษัททั้งหลายก็ควรจะพิจารณาให้เห็นตาม ที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งอุทานอย่างว่านั้นนะ เพราะว่าทุกคนก็มีความทุกข์ติดตัวกันทั้งนั้นเลย แต่ มันยังมีตัณหาเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์ เหตุที่มันจะพ้นทุกข์เหล่านี้ไปไม่ได้ ก็เพราะตัณหานั่นเป็นเหยื่อล่อ ตัณหาความ อยากความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อัน ดีงามต่างๆนี่นะ อันสวยอันงามต่างๆเนี่ย นี่แหละเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์นะ ดังนั้นคนมันถึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ นักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านไม่หลงเหยื่อล่อเหล่านั้น ท่านผู้ออกบวชแล้วอย่างนี้ ท่านก็ไม่หวนกลับไปหามัน เพราะท่านมีปัญญามองเห็นแล้วว่ามันเป็นทุกข์ มันไม่มีสาระแก่นสารอะไร มีแต่ทุกข์ มันทำให้เกิดความยินดีเพียงนิดหน่อย แต่แล้วมันทำให้เกิดความทุกข์โทมนัสคับแค้นใจมากมาย บุคคลผู้ไปติดไปคล้องอยู่ในกามคุณทั้งห้านั้น มันเป็นอย่างนี้แหละ การภาวนา การเจริญปัญญา ก็ต้องพิจารณา ให้เห็นเหตุปัจจัยของชีวิตดัง แสดงให้ฟังมานี่นะ นี่ ต้องพิจารณาให้เห็น ผู้ใดพิจารณาเห็นเหตุปัจจัยแห่งชีวิต ตามเป็นจริงอย่างว่านี้แล้ว ผู้นั้นก็ไม่ ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา เหล่านั้น มันจะล่อหลอกมันจะแสดงมายาสาไถอย่างไร มามันก็ไม่หลงแล้วทีนี้ ไม่หวั่นไหวไปตาม ถ้าพูดถึงผู้ครองเรือนอย่างนี้ บุญกุศลหนหลังอำนวยผลให้ มีเงินมีทองเข้าของมากมาย แล้วประกอบรูปร่างกายก็หล่อด้วยอย่างนี้ อ้าว ก็มีเพศตรงกันข้ามมันมายั่วยวนชวนให้หลงให้เมา ก็หลงก็เมาไปตาม สิ่งยั่วยวนนั้น ชีวิตของพวกนั้นก็ ตกต่ำลงไปอีกแล้ว จะไม่สูงขึ้นไปอีกต่อไป เพราะว่าจิตมันตกต่ำไปแล้ว ตกเป็นทาสของตัณหาแล้ว กลายเป็น นักเลงเจ้าชู้ เป็นนักเลงสุรา เป็นนักเลงเล่นการพนันไปแล้ววันนี้ เงินทองเข้าของบุญกุศลหนหลังอำนวยให้ก็ ย่อยยับลง ก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นเอง นี่เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากัน ตั้งใจภาวนาพิจารณาร่างกายนี้ให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ ลงไปแล้วมันจะได้ไม่หลงไม่เมาจะไม่ได้ตกเป็นทาส ของกิเลสตัณหา ดังแสดงมา